สวัสดีครับผม BS Winder ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพัน มอเตอร์สองแรงนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำ เป็นมอเตอร์สอง pole นะครับ ความเร็วรอบที่ สามพัน รอบนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะ มอเตอร์ปั๊มน้ำ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สองแรงนะครับ ครับมอเตอร์ตัวนี้ออกสายไฟมาทั้งหมด สี่ เส้นนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือสีดำสองเส้น ไฟจะเข้าสีดำเนี่ยครับ ไอ้สีแดงนี่จะเข้า capacitor นะ เป็น cap run นะ จะเข้าแบบนี้ แล้วไฟจะเข้าสีดำนะครับ ครับมอเตอร์สองแรงตัวนี้นะครับ มันไหม้ที่ขด run นะฮะ ขด run นี่นะครับ ขด run ไหม้อยู่ข้างนึง มอเตอร์สอง pole นะครับ สังเกตง่ายๆนะฮะ อย่าง ที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ในทุกๆคลิปนะครับสำหรับมอเตอร์ปั๊มน้ำสอง pole นะ ดูระยะพีทนะครับ ระยะที่เขาลงอ่ะจากครึ่งลูกนะครับ สังเกตนะ อันนี้ขดสตาร์ท จะมีสองฝั่งนะอย่างละครึ่งลูกเลยนะ ขด run ก็เหมือนกัน ครึ่งลูกเลยนะฮะ เวลาลงขดลวด สอง pole นะครับ สังเกตแบบนี้นะครับ ถึงว่ามอเตอร์จะไม่มี nameplate ถ้าเราลื้อออกมานะครับ ดูที่การลงของขดลวดนะครับสอง pole นะ จะครึ่งลูก มอเตอร์สอง pole นะครับ ทั้งมอเตอร์หนึ่งเฟสและสามเฟส หลักการเหมือนกันครับ วิธีการดูมอเตอร์สอง pole นะฮะ ครับต่อไปเรามา เก็บข้อมูลฮะก่อนจะพันขดลวดมอเตอร์ ในแต่ละตัวนะครับ เราต้องเก็บข้อมูล นะครับของมอเตอร์ตัวนี้นะครับว่า ต่ออะไร ยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกเราวัดความยาวของขดลวดก่อนนะ ประมาณ สามจุดสาม เซนครับ ตอนนี้ สามจุดห้า นะฮะ สามจุดสาม เซนนะครับ อีกด้านหนึ่ง สามจุดห้า เราวัดเรียบร้อยเราก็มา เช็ควงจรนะครับ ว่ามอเตอร์ตัวนี้เขาต่ออะไรฮะ จะต่อซีรีส์หรือว่าจะต่อขนาน มีอยู่สองอย่างครับมอเตอร์ต่อได้สองอย่างก็คือต่อซีรีส์หรือว่าต่ออนุกรมนะครับ กับขนานนะครับมีอยู่สองอย่างนะครับ ครับอันนี้ผมแกะหัวสายมาแล้วนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับสังเกตที่เขาลงขดลวดนะฮะเห็นไหมครับ ชุดนอกนี่คือขดรันนะฮะ สังเกตตรงบล็อก terminal นะเขาจะลง ครึ่งหนึ่งนะ ลงวางวันนี้เขาจะไม่ลงขวางนะครับ ขดรันนะครับ เขาจะลงแบ่งครึ่งแบบนี้นะ เอา terminal เป็นหลักเห็นไหมครับ เขาจะไม่ลงขวางตรงนี้นะครับ ถ้าเราลงขวางเนี่ยมันจะปิด ช่องรูสายออกนะครับมันจะ ออกลำบากนะครับเขาเลยวาง แบ่งครึ่งนะครับ ครับเรามาดูวงจรนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะครับขดรัน ออกสายคู่กันมาแบบนี้เขาเรียกว่าการต่อแบบขนานนะครับ ขนานสองนะครับ ส่วนขดสตาร์ทเนี่ย ต่อแบบซีรีส์หรือว่าต่ออนุกรมนะครับ ซีรีส์เห็นไหมครับซีรีส์จะออกเส้นเดียวนะครับ อันนี้ขนานจะออกสองเส้นขนานสองนะครับ ขนานกับซีรีส์ ดูอย่างนี้ก็ ก็ได้นะครับ อันนี้ขนาน จะคู่กันขนานสองก็สองเส้นแบบนี้นะ อันนี้เส้นเดียวจะเป็นวงจรซีรีส์หรือวงจรอนุกรมนะครับ ครับวิธีเช็ควงจรมอเตอร์สำหรับ พี่น้องที่อยากจะ ทดลองพันนะครับ ก็วิธีเบื้องต้นง่ายๆก็คือ ให้เรา mark กระดาษกาวนะครับ สำหรับมือใหม่นะ mark กระดาษกาวเพื่อความเข้าใจนะครับ R นี่คือขด run นะครับ S นี่คือขดสตาร์ทนะขดสตาร์ทจะอยู่ ตรงนี้นะครับข้างใน ขด run นี่อยู่ข้างนอก วิธีเช็ควงจรนะครับ นี่ผมงัด อันนี้เป็นขดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark กระดาษกาวเพิ่มนะ เพื่อความเข้าใจนะครับ ครับเรา mark กระดาษกาวครบแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ mark กด run นะครับ เป็นผมจะ mark ไอชุดขวามือเนี่ย ผมจะ mark เป็น อาร์ หนึ่ง นะ อาร์ หนึ่ง อีก R อีก R ฝั่งหนึ่งจะเป็น อาร์ สอง นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ มอเตอร์จะมีต้นกับปลายนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ ผมจะเอา ซ้ายมือเนี่ยเป็นเป็นต้นนะครับ ขวามือนี่เป็นปลายนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ของ R ชุดที่หนึ่งนะครับ ต้นอันนี้ปลาย ปลายกดรันนะครับ ปลายหนึ่ง ต้นหนึ่งปลายหนึ่งอะ R ชุดที่หนึ่งครับ R ชุดที่สอง ต้นอยู่ ขวามือนะครับ R ชุดที่สองก็เหมือนกัน ต้นต้องอยู่ขวามือเหมือนกันนะครับ จะสลับกันไม่ได้นะครับ ต้นสอง R ชุดที่สองนะ ซ้ายมือก็จะเป็นปลายนะครับ ปลายสอง ของกด R นะครับ R เขียนเพิ่มไว้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้ทำวิธีนะจะได้ไม่ต่อไม่ผิด เช็ควงจรจะไม่ผิดนะครับ ทีนี้กดสตาร์ทนะครับ ผมจะเอาชุดเนี้ย ชุดที่หนึ่งนี่เป็นชุดที่สองนะครับ เป็น เอส หนึ่ง อันนี้เป็น เอส สอง นะครับ เหมือนกันนะครับ ต้นกดรันต้นอยู่ขวามือใช่ไหมฮะ ต้นอยู่ซ้ายมือขอโทษครับต้นอยู่ซ้ายมือปลายอยู่ขวามือ กดสตาร์ทก็เหมือนกันนะครับ ต้นอยู่ซ้ายมือนะครับ กดสตาร์ทนะครับ ต้นหนึ่ง ปลาย ก็คืออันนี้นะฮะ กดสตาร์ทนะครับปลายหนึ่ง เรามาดูต้น เอส สอง นะครับ เอส สอง ก็เหมือนกันก็คือชุดนี้นะฮะ นี่นะครับ ชุดนี้นะฮะชุดนี้ ต้นอยู่ซ้ายมือนะครับ ต้องเหมือนกันทั้งกดรันและกดสตาร์ทนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปลายนะครับ ปลายสอง อันนี้คือจุดซีรีส์นะครับเขาต่อซีรีส์ในตัวนะครับ จุดซีรีส์ของเขานะครับ ครับเรา mark กระดาษกาวเสร็จแล้วนะฮะเรามาไล่วงจรกันเลยนะครับผมจะไล่กด run ก่อนนะครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับ ต้นอยู่ซ้ายมือปลายอยู่ขวามือนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าต้นอยู่ขวามือนะครับต้องขออภัยนะครับต้นอยู่ซ้ายมือปลายอยู่ขวามือนะครับ เรามาไล่ชุดรันกันนะครับว่าวงจรขนานสองนะฮะ ต่อยังไงนะครับ ต้น อาร์ หนึ่ง นะครับ ต้น R ชุดที่หนึ่งต่อกับ ปลาย R ชุดที่สองนะครับปลายสองกับต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งกับปลายสองนะครับ อันนี้กดสตาร์ทเดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ต้น อาร์ หนึ่ง ต่อกับ ปลาย อาร์ สอง นะครับออกเป็นสายไฟสีดำนะครับ ต้น อาร์ หนึ่ง นะครับกับปลาย อาร์ สอง นะครับ ออกสายไฟเป็นสีดำนะครับ ขนานสองนะครับ มอเตอร์สองโพนะครับขนานสอง ปลายต่อต้นนะครับ ออกเป็นสายไฟสีดำนะครับ ที่นี่เหลือปลาย อาร์ หนึ่ง กับต้น อาร์ สอง นะครับ ปลาย อาร์ หนึ่ง นะครับ ต่อขนานกับต้น อาร์ สอง นะครับ ออกสายไฟเป็นสีดำกับสีแดงนะครับ ปลาย อาร์ หนึ่ง กับต้น อาร์ สอง นะครับ ออกสายไฟนะครับเป็นสีดำกับสีแดงนะครับ สีดำกับสีแดงนะครับ กด run ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขนานสองนะฮะ ทีนี้มาดูขดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ท เอส หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะ ต้น เอส หนึ่ง ก็จะจะต่อจ้ำกับ ปลาย อาร์ สอง กับต้น อาร์ หนึ่ง นะครับ ต้น เอส หนึ่ง นะครับ ต้น เอส หนึ่ง ปลาย อาร์ สอง กับต้น อาร์ หนึ่ง นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ จะมาจ้ำกับเส้นนี้นะฮะ นี่นะครับ ซีรีส์ของมอเตอร์สองโพนะครับ จะต่อปลายต่อปลายนะครับ ปลายต่อปลายนะครับ เอส หนึ่ง นะฮะ ปลาย เอส หนึ่ง ปลายหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับ คือชุดนี้ปลาย เอส หนึ่ง จะต่อกับ ซีรีส์กับ ปลายปลายสองนะครับ ปลาย เอส สอง นะครับ ก็คือชุดนี้นะฮะ จะอยู่ชุดนี้ฮะ คนละชุดกันนะครับ ปลาย เอส หนึ่ง ต่อซีรีส์กับปลาย เอส สอง นะครับ ซีรีส์หรือว่าอนุกรมนะครับ ปลาย เอส หนึ่ง กับปลาย เอส สอง นะครับ ต้น เอส สอง ต้น เอส สอง ออกเป็นสายไฟสีแดงนะครับ ต้น เอส สอง นะครับ ออกเป็นสายไฟสีแดง นะครับ สี่เส้นแบบนี้ สีดำสองเส้น สีแดงสองเส้นนะครับ ครับทีนี้เราก็มาลงข้อมูลนะครับว่ากด run กับกดสตาร์ทนะครับ กด run หรือกด R นะครับ วงจรการต่อเป็นแบบขนานสองนะฮะ ส่วนกดสตาร์ท จะเป็นวงจรซีรีส์หรือวงจรอนุกรมนะครับ อนุกรมนะครับ ไม่เขียนคำว่าซีรีส์นะครับ ขนานสองกับวงจรซีรีส์หรือวงจรอนุกรมนะครับ โอเคทีนี้ เราได้วงจรนี้นะครับ เวลาเราต่อไฟใช้งานนะครับ ไฟก็จะเข้าสีดำนะครับ สีดำทั้งคู่ ไฟจะเข้าสีดำทั้งคู่นะครับ ส่วนสีแดงนี่ จะเข้า capacitor cap run นะครับ มอเตอร์ตัวนี้ cap run จะมีค่าอยู่ที่ สี่สิบ ไมโครนะครับ ของมอเตอร์สองแรงตัวนี้นะครับ จะต่อวงจรอันนี้ไฟเข้าสีดำแค่นี้นะครับ ทีนี้เวลาเราไล่วงจรนะครับ ไล่วงจรจะไล่ทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราก็จะเขียนเอาไว้นะ เวลาเราไล่วงจร เราจะไล่ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครับทีนี้เราก็รื้อขดลวด นับรอบ นะครับ ใช้ซีลตัดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็จะเอา ไว้วัดเบอร์ลวดนะครับ สายไฟเนี่ยว่าขดสตาร์ทกับขด run อ่ะใช้ลวดเบอร์อะไรนะครับ ขดสตาร์ทเนี่ยใช้ลวดเส้นเดียว ส่วนขด run นะใช้ลวด สองเส้นนะครับ ใช้ลวดสองเส้นขดสตาร์ทขด run ใช้สองเส้น ขดสตาร์ทใช้เส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวจะไว้วัดเบอร์ลวดนะครับ ก่อนจะไปรื้อนับขดลวดนะครับ ว่าใช้ ขดสตาร์ทใช้รอบเท่าไหร่ขด run ใช้รอบเท่าไหร่เรามาเช็คระยะ pitch นะครับ ระยะ pitch เนี่ยเรียกได้สองอย่างนะครับ ระยะ pitch ก็ได้หรือระยะ span ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ในคลิปวิดีโอของผมผมจะเรียกระยะ pitch นะครับ ระยะ pitch คือการลงของขดลวดนะครับ จาก สล็อตหนึ่งไปยังอีกสล็อตหนึ่งนะครับ เรียกเรียกว่าระยะ pitch นะครับ ไอ้เจ้าขดสตาร์ทเนี่ยนะครับ จะมี จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีสี่คอยชุดนะเขาเรียกว่าสี่คอยชุด นะครับ ฝั่งละสี่นะครับ ทีนี้เราจะมานับ ขดในก่อนนะครับ ระยะพีทนะครับชุดในนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับชุดที่ชุดในก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับจากสล็อตนี้มายังสล็อตนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ หนึ่ง หกนะครับที่เหลือก็จะเป็น แปดนะครับ หก แปด สิบ สิบสองนะครับระยะพีทนะครับ เรามาลงระยะพีทนะครับหรือระยะสแปนนะครับ หนึ่ง หก แปด สิบ สิบสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คอยชุดนะครับ ส่วนขดรันเนี่ยเรายังมองไม่เห็นเดี๋ยวเราจะรื้อขดสตาร์ทแล้วก็ มาเช็คอีกทีนะครับ ทีนี้เรามารื้อขดสตาร์ทออกแล้วก็นับรอบนะครับ เนี่ยนะครับ ระยะพีทหนึ่งหกนะฮะขดสตาร์ท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชุดในสุดนะครับ หนึ่งหกนะครับ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสิบ หนึ่งสิบสองนะครับสี่คอยชุดนะครับ ขดสตาร์ทใช้ลวดเส้นเดียวนะครับเราจะนับรอบกันนะ เรานับหนึ่งหกกันนะครับนับไล่ไปหนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสิบ หนึ่ง หนึ่งสิบสองครับ ว่าแต่ละ แต่ละอันเนี่ย ได้รอบกี่รอบนะครับใช้ลวดเส้นเดียวเส้นเดียวเรานับไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเส้นเราขมวดเอาไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หก สิบสี่รอบนะครับ เรามาจดกันเลยครับหนึ่ง หก สิบสี่รอบ ใช้ลวดเส้นเดียวนะหนึ่ง หก สิบสี่รอบ อันที่เหลือนับเหมือนกัน สิบเส้นขมวดไว้สิบเส้นขมวดไว้นะครับ นับได้เท่าไหร่เราก็มาลงข้อมูลนะครับ ครับอันนี้ผมรื้อขดสตาร์ทเช็ครอบหมดแล้วนะครับทีนี้เรามานับ ขด run นะครับ เหลือระยะ pitch กับเนาะกับรอบนะครับเรามานับ ขดขดรันเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขดรันมีห้าคอยชุดนะครับ เราจะมานับระยะพีชกันครับคือชุดในสุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ระยะพีชหนึ่ง สี่นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันต่อไปก็จะเป็น หก แปด สิบ สิบสองนะครับ ก็เท่ากับว่าขดรัน หนึ่ง สี่ หก แปด สิบ สิบสองนะครับห้าคอยนะครับ หนึ่ง สี่นะครับ หก แปด สิบ สิบสอง ห้าคอยชุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่มานับรอบนะครับ นับรอบว่า แต่ละ อันจะได้รอบเท่าไหร่นะครับ เรามานับขดรันนะครับว่าได้รอบเท่าไหร่ขดรันใช้ลวดสองเส้นนะครับ เราก็นับไปทีละ สองเส้นเป็นหนึ่งรอบก็ได้หรือจะนับทีละเส้นก็ได้ สิบเส้นขมวดไว้แล้วก็นับได้เท่าไหร่เรามาหารสองนะครับ นี่ผมจะนับทีละสองเส้นเป็นหนึ่งรอบนะครับนี่ครับ หนึ่งรอบ สองรอบสามรอบ สี่รอบ ห้ารอบหกรอบ เจ็ดรอบ แปดรอบเก้ารอบ สิบรอบสิบรอบขมวดเอาไว้นะครับ หนึ่งรอบสองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบเจ็ดรอบ แปดรอบ เก้ารอบสิบรอบ สิบรอบขมวดเอาไว้นะครับ หนึ่งรอบสองรอบ สามรอบ สี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบ แปดรอบนะครับ สิบรอบยี่สิบรอบ ยี่สิบแปดรอบนะครับ กดรันหนึ่งสี่นะครับ ยี่สิบแปดรอบ ที่เหลือนับเหมือนกันนะครับนับได้เท่าไหร่ลงข้อมูลเอาไว้นะครับ